โย เดี๋ยวทางนั้น ก็ เนี่ย ไปทางไหนวะ ทางนี้ทางนี้
ใช่ใช่กูรู้กูผ่านมาก่อนมึงแล้ว
รู้นะฮึบ เฮ้ย อันนี้ทางไหน
ทางเดิมทางเดิม
อืม ทางนี้
ไม่ใช่
ทางนี้
เออว่ะ
ทางนี้
ไม่
สุด
ทางนั้นข้ามได้สองทาง
เอา หลอกดาว
โอ้กูพูดจริง
เอาทางง่ายๆ อันนี้เป็นรหัสใหม่นะครับ เพราะว่ารหัสเก่าจำรหัสไม่ได้ ชื่อยาวเกิน ลืมเซฟ
เอา
ฮะ ถูกไอ้สีเหลืองไม่ได้เหรอ
ฮะ
มีทั้งหมด
เอาห้ามถูกไอ้สีเหลืองเหรอ
ใช่ แปดร้อยยี่สิบห้าด่าน แต่ตอนนี้เรามาที่ด่านอะไรไม่รู้ โอ้ด่านสิบเจ็ดได้ไง อีกไกลอะ อีกไกลอะ โอ้ my god
ใครตาย
ไม่รู้ ไอ้คนข้างหลังมั้ง ง่ายๆง่ายๆโอ้
โอ้
ง่ายๆแค่นี้ยังไม่ผ่าน
ไม่กูทำผิด โอ้กูลืมกระโดด
เนี่ย คนนี้คนนี้เขายังผ่านเลย ไปก่อนนะ
เดี๋ยวกูไปก่อนเลย
โอเคมันโง่ เฮ้ย โอ้โห มันมีช่องว่างด้วย ลืม อันนี้มันยากนิดนึง
โอ้มีช่องว่างด้วยเหรอ
ใช่ <laughs> เอา ห้ามโดนเสียงผู้ อ๋อ what ห้ามโดนเสียงผู้ what the hell แล้วไปไงอ่ะ เฮ้ย
เอาตก
โอเคผ่านละ รอก่อนนะครับ รอมันก่อน
เอ็กเล่นให้กูหน่อย
โอ้ ให้เล่นให้ละ
ด่านนี้กูเล่นไม่เป็น
อ๋อ เดี๋ยว
อย่าลืม
มันแหลกอะ
อ่ะเดี๋ยวกูเล่นเองก็ได้
ของมึงมันหันโคตรช้าดูสิ มันดีเลย์มากเลยนะ กว่าจะหันได้ที แต่ละทีเนี่ย เนี่ย บางทีมันก็หันเอง บาง
มาเดี๋ยวกูเล่นเอง
โอ้ยเนาะโทรศัพท์แหลกอย่างนั้นยังหาซื้อ
จีนแดงไง
จีนแดงแม่งสายชาร์จข้างบน ถามจริง อันนี้ง่ายมาก โอ้เป็นละชงเออ เออ โหมดทดลอง เอาจริงละ ผ่านละ
เขาโดนสีชมพู
ฟู
อ๋อห้ามโดนสีชมพูตรงนั้น
ห้ามโดนเสียงพูตรงนั้นแต่โดนไอ้สีเข้มได้ เข้าใจเนาะ
ไม่มันเหมือนกับคนต่อกัน
อย่าพูดงั้นดิ
เนี่ยก็มันเหมือนจริงเนี่ย
อย่าอย่าเดี๋ยวคลิปบิน ไปก่อนไม่รอแล้วนะ ไปก่อนว่าตกหลุม
ด่านไหน
รัก เนี่ยเวลามัน แมปมันค่อนข้างจะ ขนาดแต่งตัวยังใช้ Robux อะคิดดู โอ้ขนาดออกยังออกไม่ได้เลย ผิดทางแล้วไง ผิดทางแล้วไง เออ มันเดินมันเดินชิวๆได้เลยนี่โอ้ นี่เหมือนกันเออ ฮะ ห้ามโดนสีส้มเหรอ What ห้ามโดนสีส้ม ไม่บอกวะเอาโดนสีส้มได้อ่ะฮะ ห้ามโดนสีขาว What the hell รอ รอคนนั้นมาถึงก่อนนะ
เต้นแต่งครับ
ฝากช่องนะครับเพื่อนผมด้วย เดี๋ยวขึ้นให้กลางหน้าจอ โอเคพอละ โอ้ง่ายแค่นี้ยังผ่านไม่ได้ ถามจริง ไอ้โก้ ห้ามโดนสีเหลืองนั้น บอกแล้ว โอ้เป็นลายชงเป็นลายชง เมื่อวานก็รถแห่เสียงดังบ้านสัน เนี่ยไอ้นี่มันเดินแบบนี้ได้ ลองดู ห้ามโดนรูอ่ะเข้าใจปะ เนี่ย เนี่ย <laughs> เข้าใจ เข้าใจบอ แล้วก็อย่าโดน พูดยังไม่ทันขาดคำ อย่าโดนสีขาว อย่าโดนสีขาว ด่านง่ายๆแค่นี้ผ่านไม่ได้
ไม่แม่งกระโดดแล้วมันไม่พ้นนั่นเห็นไหมกูกดกระโดดแล้ว
มานี่มานี่เดี๋ยวเล่นให้ แค่ทำอย่างนี้เองดูดูดูเนี่ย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  เนี่ยกระโดดตามมาเนี่ยอย่ารีบอย่ารีบ
นั้นพ้นแล้ว
พ้นแล้วอะไร จะดี เพื่อ มานี่เอามานี่เอามานี่
นั่น มันไม่โดนเลย
เอาเป็นชมพูนี่
นั่นไม่โดนสีขาวมันยังตายอ่ะ
โอ้ยโทษเกมโอ้ตัวเองเล่นกาเอง เอาผิดทาง
นั่นไม่โดนสีขาวก็ยังตาย
มันโดน
มันไม่โดนนะ
โดนดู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  เนี่ย ต้องกระโดด ข้ามไปก่อนแล้วกันเอ้ยผ่านสักที ใช้เอา ทำไมไปเกิดนู่นน่ะ
ใคร
<laughs> โอ้ยไม่ได้ save เนาะรีบเกิน ไม่ได้ save โอ้ รีบจนไม่ได้ save ถามจริง ใจเย็นๆด่านนี้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นๆบอกว่าอย่ารีบโดดไง เข้าใจไหม
กูพามึงไปกินยาอัสปีดวันตอนนั้น
เล่น อาร์ วี ปะ
กูไม่มีกูยังไม่ได้โหลดอีสัส
อาร์ วี อาร์ วี ไง อาร์ วี อาร์ วี ก็ลงแล้วนะ เฮ้ยมันแชงคูดเลย แชงคูดหน้าหล่อ
กู
ง่ายๆ
มันกระโดดแล้วแต่ว่ามันไม่กระโดดให้อ่ะ
ไม่ใช่ก็รีบไง ก็รีบไงก็รีบไงโอ้เดี๋ยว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 
เอามา
มึงอยาก ไม่อยากผ่านใช่ไหม ก็กดโหมดง่ายสิ
ในหมดง่ายมึง
ก็อยู่ตรงนั้นไงสีเขียว
ไม่มี กูจะเล่นหมดยากกว่า
ไปละ ไปก่อนไม่รอละ ง่ายได้ ง่ายนะ แต่ไม่ไม่รู้ใคร ง่ายนะ แต่ไม่รู้ใครมันหัวร้อนไม่ผ่านสักที ใช่ไหมทุกคน ใส่บอโอ้โห ไม่ลูส พาสองจะผ่านได้ไหมเนี่ย Holy shit
น่ะ พอไม่โดนพอกูโดนสีขาวเสือกไม่ตายพอกูโดนสีส้มเสือกตาย
ก็
มึงคิดดู
ตัดตัดออกอีกไอ้สัตว์
นี่สันตีน
ตีอีกแล้วเหรอ เกโท
น่ะ
โอเค รีบผ่านสักทีเหอะ
มึงเล่นดูเอ้ามึงเดี๋ยวมึงก็รู้
ตีอีกแล้วเหรอ เฮ้ย อย่าดิ ก็บอกว่าอย่าไง เดี๋ยวไปเล่นให้เลย เอามาหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว อยากผ่านไหมเนี่ยถามจริง รอให้มันเซฟก่อน เออ ผ่านสักทีเนาะ บอกให้ใจเย็นไม่ใจเย็นเอ้ย รอต่อไป รอต่อไปครับทุกคน โย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
น่ะ
เอาละครับทุกคน ผมจะย้ายแมปนะครับ ดูนะครับ สาม สอง หนึ่ง พิวเข้าเร็ว
แมปแมปอะไรก็ไม่รู้กูลงไปปุ๊บ
เฮ
มัน้ไม่มีปืน
ยทุกคน โอ้ my god อยู่แมปไหนวะเนี่ย เฮ้ยมี เอ เค ด้วย
เอเคกระจอกชิบหายแม่ง
เอออืมอืมอืม
ยิง ยิงได้แค่นัดเดียวกระสุนก็หมดแล้ว
อืมอืมอืม โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยยิงได้หลายนัดยิงได้หลายนัดเลยโอ้ยใครยิงใครยิง
ในชีวิตยิงเอเคโอ้โห
โอ้ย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 เออ
นัดเดียวแม่งก็หมดแล้ว แต่กูเอาปืนจริงมา มึงว่าตำรวจจะจับกูไหม
อย่าพูดกูดิกูต้องตัดออกเนี่ย โอเคทุกคน อยู่ดีก็มาอยู่แมป Free Fire อ๋อล่อนลง เฮ้ยยึบ อืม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  อืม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  เสียงอะไรอะ อืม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  อืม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  อืมอืมโดนโดน
เอา
โดน โดน
อันนี้มันคือกล่องอะไร
เฮ้ยใครอะ
ได้หมวกกับเพลิงไอ้เหี้ย
ใครอะ ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาใคร
กูเอง
ใครใครใครเฮ้ย เฮ้ยอืมอืมอืม โอ้ย อืม อืม เฮ้ย อืมอืมอืม อืม อ้าว ไม่ตาย อ้าว โหตายเฉยเลย
ก็มันกากแบบ
ไป
ไป
เฮ้ยจะเอ้ย ล่อนลงที่สูง อืมอืมฆ่าได้ตัวหนึ่ง เฮ้ยจะ ไหนวะ เฮ้ย โดน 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 โอ้จบแล้วทุกคนงั้นก็ไปเจอกันอีกเกมนึงเลย โอ้ยอยู่ดีมาอยู่เกม Free Fire ได้ไง ช่างมันเล่นไปก่อน
ใช่ไหม
โอ้โอ้ my god ออกไป
ไปไป
ต่อยใครเหรอ ต่อยคนเดียวแล้วกัน ลงไปหาเก็บปืนแบบซานติโน let's go let's go ซานติโน เฮ้ย ซองพก ซองพกว่ะทุกคน
โอ้มีคนมีปืน
ของดีว่ะทุกคน กำจัดคนที่มีปืนก่อนครับทุกคน อาจจะแหลกหน่อยนะครับเพราะคนมันเยอะ
อ้าว วอล์กซ้าย ตายแล้ว ไปลงไปช่วยก่อน
ตายไปหนึ่งแล้ว
พอดีว่า มีวัวอยู่นะ
เฮ้ย เอ้ยไอ้นี่ใคร หัวไปหนึ่งครับ ตาย เฮ้ย เรียบร้อยไปครับ เฮ้ย คิวฟรี
Triple kill.
เรียบร้อย
ไปชุบ
ลงไปชูบเหรอ มีคนนะดิ อุ้ยลืม รอก่อนนะครับ ก็เพื่อนลงไปตายยังไงก็ไม่รู้
ไม่ผมโดนยิงตายลอยหลัง
เออ
ผมพยายาม ไปโน่
แหลกแหลกนะครับแหลกมาก เพราะว่าผมยังไม่ปรับ กราฟิก
ยังเล่นเป็นปรับอยู่เลยอ่ะ
ไม่รู้นะว่าผมจะชุบได้ไหม เอาราคาไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ เอาเกม โอ้โน กูตกใจโอ้โอ้อะ เฮ้ย เกือบสอยนกละ เฮ้ยอยู่นิ่งดิ นี่อยู่นิ่งๆเป็นไหมเนี่ย เอ้ย ไอ้นี่ชักจะมีน้ำโหแล้วนะ เฮ้ย เอาเกม
มึงลงแล้วมึงจะวับขึ้นไปยังไง
มาหาเก็บของก่อน ไม่ก็อยู่ข้างบนไง เนี่ยวาร์ปขึ้นมาได้
เอา กำลังลง
เนี่ยปืนเต็มเลย เนี่ยตรงเนี้ยมีปืน มีมีมีลูกกระสุนให้ไหม
โอ้
เอามา
มีศูนย์
มีมีกระสุนให้เอาไหม มีมีมีอีก
เดี๋ยวลงไปเก็บของนะ
เฮ้ยใช้ซานติโน่
ใช้เอามาอยู่
อย่าตกมันตอนนั้นหรอก อยู่ดีเข้ามาแมปเข้ามาเกม Free Fire เฉยเลยทุกคน เดี๋ยวเฝ้าให้ ตรงนั้นไม่มีปืน
ได้เหรียญ
ไอ้ฝากเหรียญหน่อย
เดี๋ยวลงทางนี้ต่อ
รอก่อน ไอ้น่ะไอ้รูปปั้นนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ มันได้ของนะ
จริงเหรอ
เออเราทำให้ดู
มันภาพตรงนั้นเลย
เออนั่นแหละอยู่ตรงนั้นไปเถอะ เฝ้าให้ด้วย
มันมีของ
แค่กด
มันซ่อนไว้ใช่ไหม
กดรับของไง เนี่ยของดีมีชิปอัพด้วย หวานหมู หวานเจี๊ยบเลย ฝากเหรียญหน่อย
มาฝาก เดี๋ยวโจจะซื้อในร้านค้าส่วนตัว
เนี่ยเหรียญ
ของที่จำเป็น มาดิเอามาดิ
จะเอาไหม อยู่นี่ไปไหน
ให้เอามือ
อย่าเกเร มันยิงมาจากทางไหนปั๊มยาสิ
ข้างล่าง
มียาปะ
อืม เพิ่มเลือดอัตโนมัติ
มี มาเอายาก่อนมา ไว้
ไม่เป็นไรเพิ่มเลือดอัตโนมัติมันเร็ว
เอาไปเลย
ปั๊มก่อนก็ได้
เห็นได้ยังไง เฮ้ย skin เท่อยู่นะ
ของใคร
ว่าไป อู้
ซาติโน่
อืม What the hell ขึ้นมาเร็วๆด้วย
ของ
ตอนที่โน่จะหมดยัง กดดิ กดขึ้นมา
ดีนะขึ้นมาทัน ได้ปืนรัวมาสองกระบอก
<laughs>
Skill cooldown อยู่
ย่อนะครับอยู่ อยู่ตรงนี้นะครับจนกว่าวงจะ สุดท้าย ตัดไปตอนที่วงนั้นเลยครับ โอเคครับทุกคน
ตอนนี้กระสุนแตก
อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ มันก็วาร์ปขึ้นมานะ ไม่รู้วาร์ปขึ้นมายังไง
โอ้สาวน้อย
มีเครื่องดีเหรอ ก็ไม่มีนี่ ห้ามประตูอัพอ๋อ
กดพร้อมอีก
ว่าแล้วไอ้พวกนี้มันเหลี่ยม มาครับตัดมาเกมหนึ่ง ไม่อะ ลงไหนลงไหน ลงไหนไอ้ลงไหนไอ้ มาครับทุกคนมันเตลิดมันเตลิดไปนิดนึงครับแต่ว่าผมลงตรงใต้ถนน เพราะงั้นผมจะเอา ผมจะวิ่งเอาปืนนะ แล้วผมก็จะวาร์ปกลับ อ้า อืม อย่างนี้นะฮะ
เอาเลย
อุ้ยฟ้าม่วงว่ะ เฮ้ย
มันล่างหมดเลยครับเดี๋ยว
เขาเรียกว่าปั่นประสาทครับ ไม่ได้ปั่นประสาท เอาของ เฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
มันดักด้วย มันดักผมด้วยทุกคน จะไปยิงหัวพี่เลยน้อง เร็วเป็นล้านปี เฮ้ยอยากรู้จังเรียกรถตรงนี้มันจะมาโผล่ตรงไหน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มีคนนั่นน่ะ
ของใครอ่ะ
ไม่รู้ แต่ก็มีคน อ้าล่วง
โอ้โหไอ้แตกด้วย
ตายครับทุกคน
โอ้โห
ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ใครชอบไม่ชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน Goodbye วู้ บาย